ตำรวจยืนยันแล้ววันที่หนึ่งกันยายนนี้ รู้กันแน่ใครคือคนร้าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนี Channel นะคะ
สำหรับคดีของน้องชมพู่นะคะ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม นะคะ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ เพื่อรายงานความคืบหน้าในส่วนของคดีของน้องชมพู่ ซึ่งนี่ก็ผ่านมาประมาณ ร้อย หนึ่งร้อยสองวันแล้วนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ยังไม่พบตัวผู้ต้องสงสัยหรือคนร้ายเลยนะคะ โดยในวันนี้นายอนามัยพ่อของน้องชมพู่นะคะ ได้ขับรถไถออกจากบ้านแต่กลับไปพบว่ามีรถคันหนึ่งจอดเสียอยู่ริมถนน ทั้งนี้นายอนามัยได้เข้าไปช่วยเหลือจึงทราบว่ารถคันดังกล่าวนั้นไม่ใช่รถของนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านที่มาให้กำลังใจ แต่ปรากฏว่าเป็นรถของเจ้าหน้าที่ที่ขับรถมาลาดตระเวนดูความสงบและความเคลื่อนไหวของคนในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งก็รถดังกล่าวนะคะ ติดโคลนไม่สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้ นายอนามัยจึงใช้เชือกผูกติดกับรถไถแล้วก็ลากขึ้นจากโคลนให้นะคะ จึงสามารถขับต่อไปได้นะคะ นายเสริมให้ข้อมูลอีกนะคะว่าจุดที่จอดรถไม่ตรงกับจุดที่น้องชมพู่หาย เพราะตนจอดรถที่ฝั่งซ้ายของบ้านนะคะ แต่จุดที่หายนั้นนะคะ อยู่ฝั่งขวานะคะ อีกทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยของรถไม่ทำงานนะคะ นอกจากจะมีอะไรกระแทกถึงจะทำงานนะคะ อีกอย่างหันรถเข้าข้างในนะคะ นอกจากนี้นายเสริมยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับอ่าอ่าสองอักษรย่อด้วยนะคะ ที่จะมีการออกหมายจับว่า ไม่กังวลเรื่องสอเสือ เพราะตำรวจก็สามารถตรวจเช็คตนได้ทุกอย่างแล้ว และตนเนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมาตลอด ข้อมูลการใช้รถกระบะของน้าเสริมในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็ไปหาหมอธรรมจังหวัดสกลนครนะคะ แต่จำไม่ได้ว่ากลับมาตอนกี่โมงนะคะ จนกระทั่งช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาไปหาพระอาจารย์ครูบาลายนะคะ สำนักสงฆ์ในพื้นที่บ้านนาโคกกุง อำเภอดงหลวงไฟนะ ล่าสุดนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ออกมาพูดแล้วนะคะ หลังไปสังเกตการบ้านน้าเสริมและสาวบิตรีนะคะ โดยบอกว่าตอนนี้นั้นยังไม่มีการออกหมายจับใดๆทั้งสิ้นนะคะ และที่ไปบ้านนั้นเพียงเพื่อสังเกตการรักษาความปลอดภัยเท่านั้น อีกทั้งยังบอกอีกว่าให้ติดตามการแถลงข่าวในวันที่หนึ่งกันยายน หกสาม นี้นะคะ โดยทางตำรวจจะมีการแถลงความคืบหน้าของคดีหรือปิดคดีไปเลย ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะ พี่บุ๋มก็ฟังจากข่าวเมื่อกี้นะคะ เราก็มานำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าตำรวจยืนยันยังไงนะคะ ในวันที่หนึ่งนี้รู้กันแน่นะคะ เดี๋ยวพี่บุ๋มจะรีบมารายงานความคืบหน้าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ